สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสร Manchester City ยอดทีมแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก
อับดูโกดี คูชานอฟ แข้งอุซเบกิสถานแห่งเรือใบสีฟ้าที่แข็งเหมือนรถถังเร็วเหมือนนักวิ่งโอลิมปิก อุซเบกิสถานไม่ใช่ชาติที่มีนักเตะแถวหน้าของโลก หรือมีนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่ทีมใหญ่ต้องการคว้าตัวเลยในอดีต จนกระทั่งทุกอย่างถูกบันทึกนับหนึ่งที่ตลาดซื้อขายเดือนมกราคมปี 2025 โดยกองหลังวัย 20 ปีอย่างอับดูโกดี คูชานอฟนักเตะคนนี้ถูกแมนซิตี้คว้าตัวมาร่วมทีมด้วยราคา 33.5 ล้านยูโรเพื่อเข้ามาเป็นทางเลือกในการแก้ไขปัญหาแนวรับ คำถามคือแมนซิตี้ที่ส่วนใหญ่มักจะเล็งแต่นักเตะตัวท็อป ทำไมหนนี้พวกเขาจึงไปคว้าตัวนักเตะชาวอุซเบกิสถานรายนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ประเด็นแรก ความเป็นอุซเบกิสถาน 100% แม้อุซเบกิสถานจะเป็นชาติในทวีปเอเชีย แต่ว่ากันด้วยประวัติศาสตร์พวกเขาคือหนึ่งในชาติที่เกิดใหม่จากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตในปี 1991 ซึ่งแน่นอนว่าโดยพื้นฐานแล้วพวกเขามีความเป็นฝรั่งในช่วงแรกเริ่ม ทว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้อุซเบย์นั้นแตกต่างจากชาติที่แตกมาจากโซเวียตก็คือ พวกเขามีความหลากหลายทางเชื้อชาติในประเทศนี้ เพราะมีประชากรหลากหลายเชื้อชาติแม้จะนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่ก็ตาม ลักษณะของชาวอุซเบย์ที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศอุซเบกิสถานก็คือผมมีสีดำ ตาสีดำ รูปร่างสูงใหญ่ขายาว ซึ่งหากเทียบตามเชื้อชาติแล้ว กลุ่มชนชาตินี่แหละคือต้นกำเนิดของอับดูโกดี คูชานอฟนักเตะเอเชียที่ค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ รองจากคิมมินแจที่ย้ายจากนาโปลีไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัว 43 ล้านปอนด์กลับมาที่เรื่องราวของอับดูโกดี คูชานอฟอีกครั้ง ตัวของเขาเกิดและโตที่อุซเบกิสถานไม่มีเชื้อชาติใดผสม เป็นนักเตะอุซเบย์แบบแท้ 100%ซึ่งมันน่าสนใจตรงที่ว่าเขาพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร เพราะปกติแล้วนักเตะเอเชียจะย้ายทีมแบบค่าตัวแพงก็ต่อเมื่อพวกเขาพัฒนาไปถึงจุดพีคแล้วเท่านั้น ไม่ใช่นักเตะที่เพิ่งอายุ 20 ปีหมาดๆแบบคูชานอฟเป็นในเวลานี้คูชานอฟถือเป็นนักเตะเก่งตั้งแต่อายุไม่ถึง 10 ขวบและมีสายเลือดนักเตะอยู่ในตัว พ่อของเขาฮิกมักฮาชิมอฟเป็นนักเตะระดับทีมอุซเบกิสถาน และเคยเล่นให้กับบุญยอดกอในช่วงปลายอาชีพทำให้คูชานอฟถูกดึงเข้าทีมอะคาเดมี่ของบุญยอดกอสโมสรอันดับหนึ่งของประเทศอุซเบกิสถาน อย่างไรก็ตามฝันที่จะทำให้เด็กเหมือนพ่อนั้นไม่ง่าย เพราะเมื่อตอนอายุ 18 คูชานอฟที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อถูกตัดสินว่าตัวเล็กและผอมเกินไปสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเขาถูกประเมินว่าศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขาอาจจะไม่ดีพอสำหรับการเป็นนักเตะชุดใหญ่ของบุญยอดกอได้ ดังนั้นเขาจึงถูกปล่อยตัวแบบฟรีๆและเป็นทีมจากประเทศเบลารุสอย่างเอเนอร์เจติก BGU ที่เซ็นสัญญาเขาไปเพื่อทดสอบดูว่าด้วยจุดเด่นที่มีความเร็วมากขนาดนี้คูชานอฟจะสามารถเอาไปต่อยอดได้มากขนาดไหน ประเด็นต่อมาตัวท็อปลีกเอิง ตอนที่เขาย้ายไปเบลารุสฝีเท้าของเขาดูเหมือนจะใหญ่เกินที่นั่นแล้ว เพราะวิธีการเล่นของเขาทำให้สื่อเบลารุสถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก ไม่เข้าใจว่าทำไมนักเตะวัย 18 ปี จึงมีร่างกายที่แข็งแรงและความเร็วได้มากขนาดนี้ ทั้งๆที่ควรจะเป็นช่วงของการพัฒนากล้ามเนื้อสำหรับดาวรุ่งมากกว่า การไปที่นั่นทำให้คูชานอฟถูกเรียกว่ารถถัง เขาทำให้บุญยอดกอต้องเสียดายที่ปล่อยเขาไปแบบฟรีๆเพราะหลังจากนั้นไม่กี่เดือนคูชานอฟก็ถูกเรียกติดทีมชาติอุซเบกิสถานชุดU20 และหลังจากนั้นเขาก็พาทีมคว้าแชมป์เอเชียมาครองได้สำเร็จ ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นั้นเขาติดทีมยอดเยี่ยมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กพร้อมได้รับการยกย่องจากสื่อสายเก็บสถิติและวิเคราะห์ตัวเลขอย่าง CIES Football Observatory ประเมินว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะมีราคาเพิ่มขึ้นมหาศาลในอนาคต ต่อเนื่องอีกไม่กี่เดือนคูชานอฟก็พาทีมเข้าไปแข่งฟุตบอลU20 ชิงแชมป์โลกที่ประเทศอาร์เจนตินา และจบด้วยการแพ้ตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่ออิสราเอลแบบโดนยิงช่วงทดเจ็บ 2-1 หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ก็เป็นลองทีมจากลีกเอิงที่ตาดีกว่าเพื่อนคว้าตัวเขาไปร่วมทีมด้วยราคาแค่ 100,000 ยูโรหรือตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ราวๆ 3.5 ล้านบาทเท่านั้น ตอนย้ายมาอยู่กับลองคูชานอฟอายุ 19 ปี และส่วนสูงของเขาเพิ่มถึง 7 เซนติเมตรจาก 179 เซนติเมตรกลายเป็น 186 เซนติเมตรซึ่งก็ถือว่าไม่เลวสำหรับนักเตะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเริ่มแรกเขาเล่นให้กับทีมสำรองก่อน แต่ก็ใช้เวลาไม่กี่สัปดาห์เท่านั้นฝีเท้าของเขาไปเข้าตาวิลสตีลกุนซือของลองที่ให้โอกาสเขาขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ และออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกเอิง 9 เกมในซีซั่นแรก และในฤดูกาล 2024-2025 เขากลายเป็น 11 ตัวจริง เป็นตัวหลักของทีมตั้งแต่เกมแรกของซีซั่น เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาได้รับคำชมมากมายจากนักเตะชุดใหญ่ของลองที่ทึ่งกับความเร็ว ความห้าว และความมุ่งมั่นของดาวรุ่งจากอุซเบย์รายนี้ โจนาธานกราดิตเซนเตอร์แบ็กวัย 32 ปีของลองที่เป็นพี่ใหญ่ในแนวรับได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าจะพูดเรื่องของคูชานอฟก็ต้องบอกว่านี่เป็นเด็กที่ใช้ความพยายามอย่างมาก เพราะนอกจากเขาจะคอยพัฒนาตัวเอง ฟังที่โค้ชและทีมงานหรือรุ่นพี่สอนแล้วหมอนี่ยังใช้เวลาเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มขึ้นตั้งแต่ย้ายมาและแสดงให้เห็นพัฒนาการขึ้นทุกๆวัน ช่วงแรกเขาอาจจะเด่นที่ความเร็วและการสกัดบอล แต่ตอนนี้ผมมองว่าเขาโดดเด่นขึ้นเวลาที่มีบอลอยู่กับเท้า เป็นกองหลังที่มีความมั่นใจ และเป็นคนที่ไม่กลัวเวลาโดนกองหน้าคู่แข่งท้าทายด้วยการดวลแบบ1ต่อ1ต้องดูเขาไว้ให้ดี เด็กคนนี้มีสมาธิมากตอนที่ได้ลงสนามแม้กระทั่งตอนนั่งสำรอง เขาก็ส่องคนที่ได้ลงเล่นอย่างละเอียดเพื่อดูว่าพอจะทำอะไรที่แตกต่างจากตรงนั้นได้บ้างโจนาธานกราดิตเซนเตอร์แบ็กวัย 32 ปีกล่าว การเป็นตัวหลักของลองด้วยวัยเพียงแค่ 20 ปี แถมยังไม่ใช่นักเตะท้องถิ่นหรือมาจากชาติมหาอำนาจฟุตบอลใหญ่ๆ ก็พอบอกได้ว่าคูชานอฟมีคุณภาพระดับหนึ่ง แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เราจะไปเจาะลึกขึ้นเพื่อมองว่าไอ้ที่คนอื่นบอกว่าเก่งนักเก่งหนาเขาจะเก่งขนาดไหนที่จะเล่นให้กับทีมรวมดาราอย่างแมนซิตี้ได้หรือไม่ ประเด็นต่อมารถถังและนักวิ่ง ถ้าจะถามว่าคูชานอฟเป็นนักเตะสไตล์ไหนก็ต้องบอกว่าเขาเป็นกองหลังในแบบที่แตกต่างกับกองหลังที่แมนซิตี้มีทุกคน กล่าวคือในขณะที่กองหลังแมนซิตี้คนอื่นๆมีทักษะการครองบอลและเล่นบอลกับพื้นได้ดีตัวของคูชานอฟนั้นไม่ใช่ตัวเชิงแต่เป็นตัวชนแบบเต็มรูปแบบเรื่องดังกล่าวฟ้องจากสถิติการสัมผัสบอลและการจ่ายบอลที่น้อยที่สุดในบรรดาของกองหลังรองทุกคนในระบบ3เซนเตอร์แบ็กแต่ถ้าคุณจะวัดเรื่องการเข้าปะทะการแย่งบอลและการเล่นลูกกลางอากาศคูชานอฟถือเป็นนักเตะที่ทำได้ดีที่สุดของทีมลองและมีหลายสถิติที่เขาขึ้นมายึดลำดับต้นๆของลีกโดยเฉพาะสถิติเชิงเกมรับที่เขาเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับมากที่สุดในลีกเอิงโดยสถิติอยู่ที่ 94% และวิธีการเข้าบอลของเขาคือการวิ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้ตั้งแต่จังหวะแรกชิงเล่นก่อนและคอยตามล่ากองหน้าที่เขารับหน้าที่ประกบแบบประชิดตัวตลอดเวลาคูชานอฟผสมผสานความแข็งแกร่งของร่างกายเข้ากับความอึดและความเร็วโดยมีการบันทึกสถิติการวิ่งของเขาไว้ที่ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งยูเซน โบลต์นักวิ่งระยะสั้นอันดับหนึ่งของโลกทำสถิติไว้ที่ 37.58 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้สไตล์การเล่นของเขาจะออกไปทางตัวชนธรรมชาติโดยมีการเปรียบเทียบกับเนมันยาวิดิชที่เร็วแรงและเข้าบอลหนักมากแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเขาไม่มีสถิติการเล่นนอกเกมเลยโดยทางวิลสตีลกุนซือของลองบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของความนิ่งและสมาธิที่เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้คูชานอฟเป็นที่ต้องการของทีมใหญ่เพราะก่อนหน้าที่แมนซิตี้จะเข้าวินก็มีทีมอย่างสเปอร์เลสเตอร์แปเชและทีมอื่นๆได้ติดต่อสอบถามเกี่ยวกับคูชานอฟผ่านลองมาก่อนแล้วโดยทางวิลสตีลได้กล่าวเอาไว้ว่าเด็กคนนี้คือรถถังและถ้าคุณอยากจะได้กองหลังสักคนที่มีสมาธิมีหัวจิตหัวใจที่กล้าหาญและร่างกายที่แข็งแกร่งเขาคือคำตอบนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยวิลสตีลกล่าวจากสถิติและวิธีการเล่นที่กล่าวมาแน่นอนว่าแมนซิตี้และเป๊ป กูเดลล่าอาจจะต้องการ dynamic ใหม่ๆมาสู่แนวรับของทีมในเวลานี้เพราะนักเตะกองหลังของเขาหลายคนเป็นสายเชิงมากกว่าสายชนและหลายคนก็อายุมากขึ้นความเร็วความแข็งแกร่งรวมถึงความแม่นยำก็หดหายไปตามวัยซึ่งคูชานอฟในวัย 20 ปีจะเข้ามาเติมจุดนี้ให้กับทีมแน่นอนและจาก heat map ของเขาในซีซั่น 2024-2025 แสดงออกว่าเขาเป็นกองหลังฝั่งซ้ายเสียส่วนใหญ่ยิ่งดูเหมาะสมที่เขาจะได้ยืนคู่กับโรเบน ดิอาร์ที่เป็นกองหลังถนัดขวาและเป็นกองหลังสายเชิงด้วยซึ่งความแตกต่างนี้อาจจะทำความสมดุลกลับมาสู่เกมรับของเรือใบสีฟ้าปีนี้ที่เสียประตูง่ายและขาดความดุดันไปไม่น้อยโดยทางบริสซัมบ้าอดีตประตูของลองให้สัมภาษณ์ถึงคูชานอฟเมื่อไม่นานมานี้ว่าคูชานอฟเป็นกองหลังที่เมื่อลงสนามคนเป็นผู้รักษาประตูจะทำงานน้อยลงและกองหลังที่ยืนคู่จะโฟกัสกับการอ่านเกมได้อย่างเต็มที่เพราะคูชานอฟจะไล่ล่าจนกว่าเขาจะสกัดบอลทิ้งพ้นเขตอันตรายได้โดยสิ่งที่แซมบ้าเปรียบกับคูชานอฟคือรถถังและสัตว์ประหลาดสำหรับฝั่งตรงข้ามเรียกได้ว่าจะผ่านเข้าสักครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอนบริแซมบ้าอดีตประตูของลองกล่าวอย่างไรก็ตามในวัย 20 ปีคูชานอฟยังมีอีกหลายสิ่งให้พัฒนาดังที่กล่าวไปข้างต้นเรื่องของการออกบอลการครอบครองบอลและสำคัญที่สุดคือเรื่องการสื่อสารสั่งการเพราะคูชานอฟเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ไม่ค่อยส่งเสียงมากนักเรื่องนี้เขาอาจจะต้องให้รูเบน ดิอาสจัดการไปก่อนส่วนตัวของเขาต้องคอยโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองถนัดที่สุดนั่นคือการจัดการเกมรุกฝั่งตรงข้ามและเอาบอลมาให้ทีมได้ครอบครองให้มากที่สุดนี่คือเรื่องราวของดาวเตะจากอุซเบกิสถานที่ก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่ 3 ปีเท่านั้นที่เหลือเราก็ต้องมารอดูกันว่าเมื่อเขาต้องพบเจอกับของจริงคูชานอฟจะผ่านบททดสอบระดับพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ